แล้วก็มีเรื่องอะไรเรื่องเอ๋นะเที่ยวแจ้งความเขาทั่ว แล้ววันนี้ก็บอกว่าปลองดองปลองดองนะมีแต่ข่าวเอาหมายจับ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 หัวหน้ากาดจับอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้ว่านโยบายใครนะ พอพรุ่งนี้เขาบอกเขาจะไปสำนักงานทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์ไปไงโอ้จับหัวหน้ากาดจับคนนั้นจับคนนี้ ออกหมายเรียกหมายจับ นี่แหละเขาเรียกว่าปลองดอง รัฐบาลอาจจะมีความคิดว่าถ้าจับพวกนี้ไปแล้วเนี่ยมันการชุมนุมมันก็อาจจะลดน้อยลงคนจะมาชุมนุมจะน้อยลงผม คิดแบบ คนอายุประมาณ 60-70 นะ บางคนแบบคิดแบบไดโนเสาร์เปล่าอันนี้ผมไม่ได้ว่านะผมเห็นเด็กก็ชอบพูดว่าแบบไดโนเสาร์ ผมคิดว่าแบบอย่างรัฐบาลมีแต่พวกแก่ๆเท่าๆ60กว่า70กว่า70กว่าอะไรเงี้ยผมคิดว่า เวลาพรุ่งนี้เขาจะต้องมีนัดประชุมนุมกันที่สำนักงานทรัพย์สินเนี่ย นะครับเราก็น่าจะเอาหมายไปจับไว้ก่อนนะจับแล้วก็เรียกนักข่าวไปแล้วก็ถ่ายรูปจับหัวหน้าการ์ดจับแกนนำ นะ จับธนาธรโอ้โหเอาแม่งวันเดียวไปเลยพูดง่ายวันนี้ ดูโซเชียลดูทีวีมีแต่อะไร ออกหมายเรียกออกหมายจับจับติดคุก เสื้อเหลืองขับไล่เหมือนทำนองแบบโอ้โหเปิดไปแล้วเครียดชิบหายเลยอ่ะพรุ่งนี้ไม่อยากไปเลย เนี่ยฝ่ายรัฐบาลมันคิดอย่างเงี้ยจับทุกมาตรา112 116อะไร ดีเหลืออย่างนะ ข้อหากบฏ ข้อหากบฏยังไม่มีเลยทั้ง112 116นะทุกตัวบททุกกฎหมายทุกมาตรา กฎหมายมีกี่ฉบับแจ้งแม่งให้หมดเลย ผมฟังไอ้คนที่สั่งให้ดำเนินคดีทุกตัวบทกฎหมายนะกลัวเส้นเลือดในสมองแม่งจะแตกตายซะก่อน <laughs> นะครับเพราะมันเครียดเหลือเกินอ่ะจะจับให้หมดอ่ะ นะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าจับแบบนี้นะออกข่าวแบบนี้นะโอ้พรุ่งนี้ไม่มีใครกล้าชุมนุมติดคุกติดคุกติดคุกอะไรต่างๆนะแล้วก็พูดติดคุกไม่รอดติดคุกไม่รอด นะวันๆไปช่องไหนจะเจอพวกนี้ แต่ถ้าช่องไหนรับจ้างมาเขียนหน่อยนะไอ้ไม่ว่าทั้งเพจทั้งทีวีถ้ารับจ้าง จากพวกเชียร์รัฐบาลมารับเงินเป็นรายเดือนก็ติดคุกไม่รอด ติดคุกไม่รอด นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบมี วิธีการบิดเบือนนะ โดยพวกเชียร์รัฐบาลทั้งหลายเช่น ปฏิรูปเท่ากับล้มล้างดูสิครับ เขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วครับปฏิรูปกับล้มล้าง นะครับ ปฏิรูปกับปฏิรูป นะล้มล้างกับล้มล้างเขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วบอกว่าความหมายเดียวกันดูนะครับ นะ กลายเป็นความหมายเดียวกันมันจะ มันจะความหมายเดียวกันยังไงนะโอ้โหซอยผมเนี่ยถ้าทางจะอาการหนักเนี่ย เสียงหวอเสียงอะไรทั้งตลอดเนี่ยคงเรื่องใหญ่ในซอยเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ นะปฏิรูปกับล้มล้างเขียนก็ไม่เหมือนกันแล้วความหมายก็ต่างกันพจนานุกรมก็เปิดด้วย วันนี้ยังมี นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลไม่อยากไปเอ่ยชื่อท่านนะท่านก็เป็นระดับรัฐมนตรียังบอกเลยปฏิรูปกับลบล้างเหมือนกันเป็นการเลี่ยงบาลีเป็นการเลี่ยงใช้ถ้อยคำไปนั่นนะครับ ปฏิรูปกับล้มล้างมันไม่เหมือนกันแล้ววิธีการนำเสนอของพวกชู3นิ้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการปฏิรูปคือการล้มล้างไม่มีเลยล้มล้างเขาต้องบอกว่าเอาตัดเอาสถาบันออกไปเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีแทนไม่มีเขาไม่ได้พูด นะครับ ไม่มีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอากันทุกท่านะ เอาเสื้อเหลืองเอาป้าทั้งหลายมายืนตะโกนด่าขับไล่ ใช้ถ้อยคำหยาบคาย นะครับ ด่าทอ นะไปไหนมาไหนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ด่าใช้คำหยาบคายเอาลำโพงทุ่มนะตอนนี้ นะครับ นะครับนี่เขาทำกันนะตอนนี้ก็เริ่มบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะภาษาไทยแท้ๆ ปฏิรูปบอกว่าอะไรนะคือล้มล้างโอ้โหมันคนละเรื่อง นะครับแล้วก็พยายามจะเป็นไง แจ้งข้อกล่าวหาว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างก็ว่าไป เพราะฉะนั้นนะยิ่งบิดเบือนมากพวกกองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยมันจะทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลเนี่ยดูแย่ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยดี นะครับเขาก็คงไม่คิดจะทำอะไรพวกนี้ นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะตั้งกรรมาธิการอะไรต่างๆแก้ไขอะไรร่างรัฐธรรมนูญแล้ว นะผมก็ได้รับการส่งรายชื่อมานะเขาก็บอกว่ามีนายสิระ เจนจาคะเป็นโฆษก <laughs> คนอื่นไม่มียังไงเลือกนายสิระเนี่ย นะแสดงว่านายสิระนี่ปากดีพี่น้องว่านายสิระเนี่ยปากดีไหม แต่เท่าที่ทราบเนี่ยปากดีเนี่ยก็โดนไปหลายคดีแล้วนะ โดนเสรีพิสุทธิ์ไปนี่ก็กี่คดีล่ะ ไปขับเรือพาไปดูบ้านเขานั่นคดีมีมูลแล้ว ถ้าทางจะเหนื่อยหน่อย นะครับไอ้เรื่องที่ขับเรือพาไปดูบ้านพี่เสรีแล้วก็บอกว่าลุกล้ำลำน้ำอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วมีมูลแล้ววันก่อนเจอทนายความครับเพื่อนกัน ก็มีมูลไปนะพลาดท่าเสียทีก็คุก2 ปีนะ คดีอาจารย์ออสเนี่ย นะ ก็ไปยืนคุยกับเขาที่โรงพักอ่ะทุ่งสองห้องไง นะโรงพักของเราอ่ะนะโรงพักของเราก็คือโรงพักที่คุณสิระเนี่ยเขาอยู่เขตหลักสี่ทุ่งสองห้องมันอยู่เขตหลักสี่เนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์กับทางโรงพักดีเขาเป็นคนผู้อุปถัมภ์รายการอย่างดี นะถ้าเป็นโรงพักทุ่งสองห้องเนี่ยคุณสิระนี่ก็ถือว่ามีบารมีเขาช่วยเหลือทางราชการเยอะอันนี้เรื่องจริง นะครับก็ไปถามว่าใครใช้คุณมานะ คำเดียวก็กลายเป็นอะไรฮะ คดีมีมูลอีก2 ปีหมิ่นประมาทอาจารย์นวัฒน์คือตอนนี้ก็สิระนี่โดนหลายเรื่องอยู่นะ แกเป็นคนปากดีอ่ะ แล้วนี่นะ รัฐบาลก็มอบความไว้วางใจให้สิระไปเป็นโฆษกคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมว่าแกปากดีนะ จนมีใครเขาเนี่ยเริ่มจะไปอะไร เสนอชื่อให้พ้นกรรมาธิการกฎหมาย นะครับปากแกดี นะแกทำอะไรแปลกๆฮะแกพูดปกติโลกไม่จำแกต้องพูดอะไรดูที่แบบพอพูดแล้วบรรดากันทั้งบ้านทั้งเมือง ผมว่าสิระกับเอ๋เนี่ยคล้ายๆกันทำอะไรแปลกๆอะพอโพสทีพูดทีแล้วด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ละมีพื้นที่สื่อ นะครับเขาก็อาจจะคิดว่าไม่สนใจแล้วใครจะด่ากูก็ด่าไปแต่ขอให้กูดังอะ ยังไงก็ตื่นขึ้นมาแล้วกูอยู่ในจอมือถืออยู่ตามเพจตามโซเชียลตามทีวีเนี่ย มีพื้นที่สื่อก็พอแล้ว นะครับ วันนี้ก็เห็นมีข่าวเนี่ยทนาย นะทนายอะไรอะทนายพจน์หรือไงนะที่ปรึกษานายสิระเนี่ย นะเห็นได้ข่าวว่าไปโดนมาร์คพิทบู แจ้งความหรือฟ้องร้องอะไรคดีหมิ่นประมาทเห็นไปโพสต์ขอโทษขอโพยอะไรต่างๆอ่ะเนี่ยก็เนี่ย ในพจน์ทนายพจน์ นะบุคคลสาธารณะที่ปรึกษานายสิระเนี่ยก็มีคดีกัน นะนี่เป็นบุคคลสาธารณะในพจน์นะคุยข่าวเล่าความเนี่ย คุยข่าวเล่าความเพจคุยข่าวเห็นโพสต์แบบยอมรับผิดสำนึกผิดอะไรต่างดีแล้วครับดีแล้วในพจน์ ตอนก่อนนี่ก็แซะผมทุกวันแซะนะ ผมก็ไม่เคยไปเหยียบ หัวเหยียบอะไรญาติผู้ใหญ่แกเลยแกก็โอ้โหแซะผมอยู่เรื่อยนะผมก็ไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยโดนมาร์คพิทบูเล่นไป นะครับนะ แล้วก็รู้สึกว่าทั้งโดนแจ้งความหรือโดนฟ้องอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเห็นเอา พิมพ์ขอโทษขอโพย นะเนี่ยคนเราเนี่ยนี่ก็ที่ปรึกษากฎหมายนายสิระนะ นายสิระก็หมิ่นประมาทที่ปรึกษาก็หมิ่นประมาทแม่ดีกันนะไปด้วยกันได้เลย นะก็อย่าไปจบที่เรือนจำกันแล้วกันนะหวังว่าทุกคนคงจะให้อภัย นะก็ว่ากันไปนะแต่ละคนแต่ละอะไรต่างๆนะ ก็เห็นก็ทนายพจน์นี่ก็มีคดีที่โรงพักพหลโยธินด้วยไปแล้วน้องฟ้า 30 ล้านเนี่ยเห็นก็มีไปแจ้งความอะไรไปด้วย นะหลายเรื่องหลายราวกันเหลือเกินนะ ไงเอาตัวกันให้รอดคดีพวกหมิ่นประมาทอะไรมันเยอะ นะทนายพจน์เนี่ยก็เป็นคุยข่าวเล่าความที่ปรึกษาสิระก็โดนคดีที่ปรึกษาก็โดน นะ ก็พลาดท่าเสียทีไปอยู่แดนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่คิดว่าคงรอดคง ขอให้ทุกคนรอด นะข้อดี นะของคุณสิระก็มีก็เป็นคนปากดี นะ ปากแกดีพูดแล้วก็เป็นเรื่องเป็นข่าวตลอด เอ้าตอนนี้ก็ทั้ง Facebook และ YouTube คนดูเท่ากันนะ YouTube ก็ 6,600 Facebook ก็ 6,000 12,000 13,000 แล้วนะฮะครับก็พี่น้องของเราก็แน่นก็หมื่นกว่านะครับ หน้าม้าขาประจำเราก็เช็ด นะการบ้านการเมืองก็ดูกันต่อไปมันจะนะครับเพราะฉะนั้นการเมืองวันนี้ก็คือเรื่องปฏิวัติไม่มี เชื่อเถอะครับผบ.ทบ.บอกเชื่อผมเถอะครับ ผมบอกว่าผมไม่ทำแล้วก็ไม่ต้องนำเสนอข่าวบ้านเมืองเสียหายกฎอัยการศึก รองวิษณุก็บอกว่าไม่มียังไม่ประกาศ นะครับถ้าประกาศเมื่อไหร่ก็เป็นไงบ้านเมืองเราคุณลองคิดดูดิประกาศกฎอัยการศึก นะครับ นะครับประกาศมาแล้วเนี่ยมันใครก็จะมาลงทุนประเทศเรา นะความชิบหายก็มาสู่ประเทศเราอะนะ ความชิบหายมาเยือน นะถ้ามีกฎอัยการศึกเมื่อไหร่ก็ชิบหายแค่นี้ก็ชิบหายอยู่แล้ว วันนี้ไปนั่งตัดผมเนี่ยที่ร้านตัดผมขาประจำเนี่ยย้อมผมย้อมอะไรด้วย มีเปิดหวอในซอยนะครับ ไม่รู้ไฟไหม้ใครฆ่ากันตาย นะครับตามสบายตายก็หมดเวรหมดกรรมกันไป <coughs> นะทุกคนมันแย่หมดร้านตัดผมธรรมดายังลดไป 10% เนี่ย นะทุกอย่างมันแย่หมดอะไรแต่อะไรก็แย่นะฝากพลเอกประยุทธ์นะ ผมเนี่ยเชียร์ลุงตลอดนะบางคนบอกผมด่าลุงไม่เคยแม้แต่คำเดียวด่าลุงนะ ผมเชียร์ลุงลุงลองคิดดูทำยังไงนะบ้านเมืองตอนนี้นะเศรษฐกิจมันแย่